อ่าโอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีนะฮะเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอ่า part นี้ก็เป็น part ที่ยี่สิบแล้วนะผมเป็น part ที่แจก map นะผมหลายๆคนก็อยากจะเอ่อโหลด map ผมไปเล่นนะฮะอ่า ก็จะแจกตอนเย็นนี้นะครับผมตอนนี้ก็อัดอยู่ตอนประมาณใกล้เที่ยงแล้วนะฮะอัดนะครับผม เอ่อเดี๋ยวเอารถไฟไปด้วยคันนึงนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะก็บ้านผมนะฮะมัน เดี๋ยวเราจะไม่ได้อันนั้นสิเดี๋ยวเราจะ เอ่อมาเริ่มนะฮะรีวิว map เรานะฮะโดยการเอ่อเริ่มจากบ้านก่อนนะผมก็ เริ่มจากตรงนี้ก็นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกปวดปวดตานะฮะปิดนี้ไปก่อนนะฮะมือ มือขยับเนี่ย อ่าโอเค render ด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็อาจเป็นสามร้อยหกสิบ พี นะผมเพราะว่าสุดๆแล้วนะฮะกับโทรศัพท์ผมนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องแรกนะครับผม อ่าอันที่ Ender Pearl นี่ไม่ต้องไปสนใจครับมันเป็น Texture Pack นะฮะจริงแล้วมันคือเอ่อ Emerald นะฮะเป็นกล่องไม้นะฮะ อันนี้ รวมนะฮะอันนี้กล่องอะไรก็ไม่รู้ฮะเอามาใส่มั่วครับผม ก็แถวนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมอ่าก็ประมาณนี้แหละนะ ก็โอเค นะฮะ แม่มารีวิวทีไรนี่เป็นหวัดทุกทีเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อฟาร์มข้าวนะครับผมอ่า อ่ะ ผมรู้แล้วผมว่าทำไมถึง texture pack นี้ลื่นนะครับผมเพราะว่าเขาลง mod mod OptiFine มาด้วยนะครับผมนี่ดูจากหญ้าก็รู้แล้วนะฮะ อ่า โอเคครับผม นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเรานะฮะ ก็ นี่ฮะก็ sugar cane นะฮะ เอ่อเมล็ดชีสนะครับผมแล้วก็ข้าวนะฮะ ส่วน sugar cane ก็ ไปเก็บกันได้นะครับผมไปเก็บกันได้ด้วยครับผมปลูกเต็มเลยนะฮะ อ่าโอเคฮะ ซึ่ง texture pack นี้ก็สวยเหมือนกันนะ ดูจากน้ำสิครับ เออนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นเอ่อ ผลิตผลนะฮะที่ผมปลูกไว้นะครับผม อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ชาร์จต่างๆนะครับผม นะนี่ฮะของก็มีในนี้ครับผมอ่า โอเคนะครับผมนี่ดูน้ำครับ ตรงนี้เอ่อ เฮ้ย <laughs> ชิบหายโดดลงตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เก็บไว้นี่แล้วกันนะฮะ เฮ้ยเอาโชเวลกูมาอ่ะโอเคครับ ก็ นะฮะ นี่ฮะน้ำตรงนี้เป็นใสๆนะฮะมองไปตรงไกลมันจะเป็นขุ่นสีฟ้าครับซึ่งสวยมากนะครับผมนี่แล้วมันก็ อย่างนี้ครับสวยมากนะครับผม อ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับบ้านเรานะฮะตรงนี้นะครับผม ส่วนนะฮะ อ่า สิ่งที่อัปเดตมาใหม่เมื่อ part ที่แล้วนะฮะ ก็คือ เอ่อ ฟาร์มไก่นะครับผม ฟาร์มไก่สุกอัตโนมัตินะฮะ นี่ก็คือผลผลิตนะฮะ ที่ได้มานะครับผม ยืนอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ อ่า ก็ได้มาประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ ไก่ก็เริ่มโตแล้วนะฮะผม เมื่อออกไข่แล้วมันก็จะเผาไก่นะ ส่วนตรงนี้นะผม ผมเอ่อต่อออกมานะฮะ ต่อออกมาตรงตรง hopper ที่มีไก่ยืนนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขึ้นให้ไปดูแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ เออ ขึ้นดูให้ นะท่านผู้ชมจะได้รู้นะ โอเค ตรงนี้ครับมีไก่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีไก่อยู่นี้ฮะ ผมก็ขุดบล็อกตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็นั่นไงเผาแล้วนะฮะ ลงมาดูกันนะฮะ นี่ไก่เราเมื่อกี้จากแปดได้เท่าไหร่ ได้สิบเอ็ดนี่ครับ ใช่นะฮะ เออ คำเตือนของแมปนี้นะฮะ เออ ผมเตือนแล้วทำด้วยครับผม ถ้านะฮะ ถ้าคุณเอ่อมาที่ฟาร์มไก่ตรงนี้นะครับ แล้วจะออกแมปอย่างเงี้ยนะฮะ อย่าไปออกนะครับผม ให้ไปยืนที่บ้านนะฮะ เอ่อ ให้ไปยืนที่บ้านครับ อย่ามายืนใกล้ตรงนี้ครับ เวลาเข้าแมปมานะฮะ ไก่นะครับ มันจะเด้งออกจากตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับผม มันจะเด้งออกนะครับ ใช่นะฮะ ฟาร์มเหล็กก็เหมือนกันนะครับ ถ้ายืน เอ เอฟ เค แล้วให้กลับมาบ้านนะฮะ แล้วก็ออกเกมนะครับผม เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันจะตกลงมาจากเอ่อฟาร์มเหล็ก เออ ตรงที่เป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่อะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงอะ เอ่อ ผมเจอแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณวิธีแก้หนี้จากช่องของ พรีโมคุงด้วยนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อฟาร์มปั๊มเลเวลของเรานะฮะ ตรงนี้ทางลงใหม่นะครับผม อ่า ทางลงใหม่ฮะ ก็ยังทำไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็ยังทำไม่สมบูรณ์ ส่วนตรงนี้ก็ ครับเพชร ส่วนตรงนี้ก็ไปหากันเอานะฮะ ซึ่งผมก็ เออ นะฮะ ซึ่งผมก็อะไรเหรอครับ ก็ไปขุด เอ่อ หาเพชรก็ตรง part ที่ที่แล้วนะฮะ เออ ใช่ ว่าละลืมเลยนะฮะ โอเค ครับผมนี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อืม นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็มีแครอทกับนะ potato หรือว่ามันของเรานั่นเองฮะ แต่ผมยังไม่ได้เอาไปปลูกเลยนะครับผม น่าจะ part ที่ยี่สิบสองนะฮะ เพราะว่า เออ นะฮะ ใช่นะครับผม เพราะว่า part นี้นะครับผม หลายคนก็สงสัยนะฮะ ทำไมผมถึงไม่ชวน เอฟ ซี มาเล่นนะครับผม เพราะว่าผมจะ เอ่อ เอาไว้ทำนะฮะ part ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ซึ่งผมจะพา เอฟ ซี ซีทุกคนเลยนะครับผม เอ่อไพซีทุกคนนะครับผมไปเอ่อสำไม่ได้สำรวจนะ ไปผจญภัยด้วยกันนะครับผมใน map Let's Play ของผมเองเอออะไรฟะ เมื่อกี้อะไรหล่นลงมาแล้ว What the fuck เดี๋ยวแป๊บนึงอะ มันก็ มันไอตรง spawn ซอมบี้ตรงนี้มันอยู่ใกล้เอ่อ ตรงนี้ได้ไงนะฮะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียก ว่าอันนั้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวปล่อยไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะ <laughs> ก็ปล่อยไว้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะ อืมนะฮะกระตุกเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปไปรีวิวที่อื่นกันต่อนะฮะ อ่าถ้าแมปผมก็สร้างอะไรไม่เยอะนะฮะแต่ความจำแมปเยอะนะฮะตั้งห้าสิบ เอ็ม บี ไม่รู้มันเยอะมาจากไหน นะฮะสงสัยเพราะผมเดินเปิดแมปไปไกลนะฮะ ผมเปิดแมปไปไกลมากนะครับผมหาหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะฮะ ก็สุดท้ายก็แม่งอยู่ใกล้ๆนี่เองนะอุ้ย มืดแล้วครับผม โอเคมืดแล้วนะฮะ โอ้โหสปาวต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ โอเคฮะ อุ๊ย โอเคโอเคครับทำไมมันรู้สึกกระตุกกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย โอเคครับผมไปกันต่อฮะ อืมนะฮะ โอเค เดี๋ยวนอนก่อนนะครับผมอ่าขออภัยด้วย เพราะมันมืดแล้วไงนะฮะโอเค นี่ฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ฟาร์มเหล็กนะฮะ โอเคครับ render เราปรับลงอย่างไร ปรับลงแล้วนะฮะ โอเคครับผมสำหรับฟาร์มเหล็กนะฮะ น่าขึ้นได้สองทางครับผมเอ่อทางตรงนี้นะฮะ ทางตรงนี้นะครับผมจากเอ่อทางตรงนี้นะ ซึ่งก็ผมทำไว้เนิ่นนานแล้วเนี่ยไอทางตรงที่มันเจาะไว้ตรงนู้นนะฮะนะฮะตรงนั้นนะฮะ โอเค ไม่รู้มันจะกระตุกอะไรนะฮะ ปิดแฟนตาซีกราฟิกแม่งเลยแล้วกันนะถ้ากระตุกนะฮะ ก็เปิดนี้แทน โอเคนะฮะ นี่ฮะ น่ามี iron golem ตกลงมาด้วยนะครับผม พอดีเลยนะฮะ เออช่วยฟัน อู้สองตัวเลยสองตัวเลย iron golem ตกลงมาสองเลยนะครับผม อ๋อ เหล็ก เหล็กชิ้นนี้มันไม่ตกว่ะ โอ้ หกสิบสองแล้วครับผม จังหวะนี้นะฮะ อ่า นี่ฮะ ก็ เนี่ย เห็นไหม พยายามนะครับผม อยู่ไปเกิดอยู่ในบ้านนะฮะ แต่มันจะมีลูก วิลเลเจอร์ตกลงมา ไม่งั้นก็วิลเลเจอร์ตัวใหญ่ครับผม ซึ่งมันน่ารำคาญมากนะ โอเค แมปผมนะฮะ ก็มีประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพาไปหมู่บ้านวิลเลเจอร์กันก่อนนะครับผม อ่า โอเค พาไปหมู่บ้านวิลเลเจอร์กันนะฮะ ไปกันเลยนะฮะ ชุบ ชุบ ขึ้นไปสิ ชุบ อ่า โอเค ขึ้นไปฮะ ก็ชุบ ซึ่ง นะครับ ผมยังไม่ได้มาเก็บกวาดเลยนะฮะ <laughs> ผมยังไม่ได้มาเก็บกวาดพวกนี้เลยนะครับผม เออจะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ก็ยังไม่ได้มาเก็บกวาดเลยครับ มา มาถึงตรงนี้แล้วก็ลื่นนะฮะ นี่ฮะ ดูครับผม หืม เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ต้องเปิดอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ดูน้ำครับผม สวยมากนะฮะ สวยมากน้ำ ก็มันมีมอด Optifine ด้วยไงนะครับผม มันก็ทำให้เกมลื่นนะฮะ โอ้ สวยมากนะฮะ เฮ้ย อ้าว มีวิลเลเจอร์อยู่ตรงนี้แหละ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่ามีวิลเลเจอร์อยู่ตรงนี้ What the fuck อ้าว โอ้ย โอเค ไปกันต่อครับผม จังหวะนี้ฮะ เดี๋ยวเราพาไปสำรวจหมู่บ้านวิลเลเจอร์ของเรานะฮะ ทำไมมันช้าๆวะ ไปดิ เออ โดน power เร็วแล้วนะฮะ นะ ช่วงนั้นทองไม่ค่อยมีนะครับผม เลยต้องประหยัด power เร็ว กันเล็กน้อยนะฮะ อ่า ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆ ผมอาจจะเผลอเงียบไปนิดนึงนะ <laughs> ผมอาจจะเผลอเงียบไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค นี่สวยมากนะฮะ น้ำนะฮะ สวยมากเลย อ่า ลงไปแล้วครับ เรากำลัง เอ่อ ไล่จี้ตูด เอ่อ ของวิลเลเจอร์ไป What the fuck โอเค โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม อ๋อ นี่ฮะ บ้านวิลเลเจอร์เรานะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ เออ ผมกลับแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอออก จาก เอ่อ อันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เอารถไฟออกให้มันนะครับผม ใช้เหล็กเยอะมากนะฮะ ขอบอก ผมไปขุดเอ่อโคตรจะเยอะนะฮะ ขอบอกเลยนะครับผม ผมไปนั่งขุดกับน้องผมนะฮะ แอขุดกันประมาณสองชั่วโมงนะครับผม ตอนนั้นยังไม่ทันได้ฟาร์มเหล็กไอ้ ก่อนที่จะได้ฟาร์มเหล็กก็เสียเหล็กไปเยอะเหมือนกันแล้วเสียทางรถไฟนะผมสำหรับใครที่ ไม่มีนะฮะ ไม่มีเอ่อ หมู่บ้านนะฮะของวิลเลจเจอร์อยู่ใกล้บ้านของเรานะฮะ ก็ต้องอย่างผมนี่นะเสีย โอ้โห what the fuck เสียไปโคตรจะเยอะนะฮะ โอเค เอ่อเดี๋ยวก็จะถึงทางขาดของเราแล้วนะฮะ ทางรถไฟขาดตรงนี้ก็ นะฮะทำไว้ เมื่อเนิ่นนานแล้วนะฮะ ทำนอกๆด้วยนะฮะตรงนี้เพราะมาทำในเอ้ยเพราะว่าถ้ามันทำในคลิปคงจะนานนะ บอกเลยฮะโคตรนานแน่นอน โอเค เฮ้ย ไปได้ต่อ ต่อไปนะฮะปิ้วไปกันเลย จังหวะนี้ โอเคครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่าอ่ะโอเคครับผมก็แบบ แบบผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็วิดีโอ มีประมาณนี้แล้วกันโอ้ย iron golem ตกลงมาอีกแล้วนะครับผม โหฟาร์มได้รัวๆเลยนะครับสำหรับ ฟาร์มเหล็กนี้ครับผม อ่าช่วยช่วยช่วย นี่อ๋อหนึ่งชุดแล้วนะฮะสำหรับเหล็ก เอ่อซึ่งผมเอ่ออัพอัพอัพไฟล์ไว้แล้วนะเหล็กอาจจะไม่ถึงหนึ่งชุดนะครับผม อ่าเหล็กอาจจะไม่ถึงหนึ่งชุดนะครับผมอ่าก็ขออภัยด้วยครับผมเพราะผมอัพไฟล์ก่อนจะมาอัดคลิปนะฮะผมอัดไฟล์ไปแล้วนะฮะทำลิงก์ไว้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวส่วนวิธีลง เอ่อ แมปนะครับผม ก็คงจะลงเป็นกันอยู่เนาะ โอเคก็คงจะลงเป็นกันอยู่แหละนะฮะ ก็เดี๋ยว เอ่อ สำหรับใครที่ลงแมปไม่เป็นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการลงไว้ให้แล้วกันแล้วครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นคลิปแจกแมปแจกแมปกากๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ